ก็ต้องขอบอกไว้ตรงนี้นะครับว่า ถ้าเราต้องการหารากที่2ของจำนวนจริงเนี่ยนะครับก็คงไม่ต้องไปใช้วิธี ของชาวบาบิโลนที่ได้นำเสนอไปนะครับ ความจริงในระบบ Java เนี่ยเขาก็มีบริการ ให้เราเรียกใช้ เพื่อหาฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ มากมายนะครับที่ใช้กันบ่อยๆ ในที่นี้เราจะใช้บริการจากคลาสมาตรฐานของ Java นะครับที่ชื่อว่า Math อย่างตัวอย่างเช่นนะครับผมมี ตัวแปร s t เป็น double นะครับ ตัวแปร radian degree ก็เป็น double เหมือนกัน ก็เอาบริการแรกก่อนครับบริการนี้ก็คือบริการเปลี่ยนจากองศา เป็นเรเดียน นะฮะก็เวลาเรียกใช้ก็เรียกใช้ math จุด to radians นะครับใส่90องศาลงไป แน่นอนครับคืนกลับมาก็จะเป็นค่า พายส่วน2ก็เป็นค่ามุมเรเดียนนะครับที่มีค่าเท่ากับ90องศาและในทางกลับกัน เขาก็มี ฟังก์ชันที่ชื่อว่า to degrees นะครับเวลาใช้ก็เขียนอย่างนี้นะครับ math จุด to degrees ส่งเรเดียนลงไปนะครับใส่เรเดียนลงนี้นะครับก็จะได้เป็นองศากลับคืนมา แล้วก็จะมี ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ math จุด sin นะครับอันนี้ก็คำนวณค่าฟังก์ชัน sin นะครับ cosine นะครับเขียน cos แบบนี้นะครับ หรือไม่ก็อันนี้แหละครับ sqrt อันนี้ฟังก์ชันหารากที่2เลย นะแต่จะคืนมาเฉพาะรากบวกนะครับ เพราะฉะนั้นใส่100ไปก็จะคืนเลข10มา ฟังก์ชัน absolute นะครับก็เราก็สามารถที่จะใส่การคำนวณทางคณิตศาสตร์อะไรตรงนี้นะครับ นะ s ลบ t แบบนี้นะครับได้ผลเป็นอะไรนะครับเป็นเลขบวกหรือเลขลบก็แล้วแต่ก็จะได้ค่า absolute value กลับคืนมา หรือค่า max นะครับฟังก์ชัน max นี่ก็จะคืนตัวมากนะครับระหว่าง s กับ t เราส่ง s กับส่ง t ไปนี่ส่ง2ตัวนะครับ คืนกลับมาจะคืนตัวมากแล้วเราตัวมากมาเก็บไว้ในตัวแปร s นะครับ ในทางกลับกันนะครับก็จะมี บริการ min นะส่ง2ตัวลงไป นะครับเขาก็ไปหาแล้วก็คืนตัวน้อยกลับคืนมา มาเก็บไว้ในตัวแปร s อย่างเช่นกรณีนี้ แล้วก็ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ random นะฟังก์ชันนี้จะคืนเลขจำนวนจริง ที่มีค่าระหว่าง 0 ถึง 1 นะครับแต่เกือบ 1 นะครับคือไม่ถึง1นะตั้งแต่ 0 จนถึง 0.99 นะครับก็จะเป็นค่าสุ่ม ค่าสุ่มนี่ก็ทำให้เราเขียนโปรแกรมอะไรบางอย่างที่มีพฤติกรรมนะครับ ที่น่าสนใจ ฟังก์ชันเหล่านี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้เราก็ใช้บริการของเขานะครับเพราะว่าเขาได้เขียนคลังคำสั่งพวกนี้นะครับ ที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนใหญ่คำถามก็คือว่าแล้วเรารู้ได้ยังไงนะครับว่าจะมีฟังก์ชันอะไรอีก วิธีหนึ่งก็คือ เรียกใช้ help file ครับ ถ้าเรารู้จักการเรียกใช้ help file นะครับเราก็จะสามารถ สืบค้น นะครับหรือว่าอ่านรายละเอียด ของแต่ละฟังก์ชัน ที่อยู่ใน class Math ได้ ถ้าเราอยู่ใน JLab นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับหรือว่าเข้าไปสร้าง โปรแกรมอยู่นะครับก็สามารถกดปุ่ม F1 นะหรือมาที่เมนู Help แล้วกด Java API ตรงนี้ นะครับพอกด F1 ปั๊บ ก็จะแสดง Windows ที่ ประกอบไปด้วยข้อความเอกสารที่เกี่ยวกับ รายละเอียดของการใช้คลังคำสั่ง ของระบบ Java แล้วต้องขอ เตือนอีกครั้งนะครับว่าในกรณีติดตั้ง JLab ใหม่ๆนี่จะไม่มี ระบบเอกสารตรงนี้ให้นะครับ อันนี้จะต้องไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมนะครับอันนี้เราได้กล่าววิธีนำเสนอวิธีการดาวน์โหลดแล้วนะครับในปลายบทที่1นะครับ ซึ่งก็แนะนำอย่างยิ่งนะครับให้ไปดาวน์โหลด ชุดเอกสารชุดนี้มานะครับ พอเราเรียกตรงนี้มาแล้วนะครับก็สามารถที่จะค้นได้ครับอย่างเช่นเราอยากจะรู้ว่า math มันมีรายละเอียดบ้างก็ math เนี่ยนะครับ math นะกด enter ปั๊บก็มาละ class math ก็อยู่ตรงนี้เป็นรายละเอียด นะครับเขาก็เขียนภาษาอังกฤษนะ ก็คงต้องฝึก อ่านหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะรายละเอียดแต่ละตัวเนี่ยนะครับข้างในเขาเขียนว่าอะไรนะครับสมมติเราสนใจเอาลงไปดูข้างล่างนะครับเขาก็จะเขียน มีสารพัด method เห็นไหมฮะสารพัดบริการให้นะครับบริการ absolute value นะครับนะบริการอะไรอีกมากมายนะครับนะ อันนี้ arctan นะครับ นะหาค่า log นะ log ฐาน10นะครับ หาค่ารากที่2อย่างนี้นะครับถ้าสนใจตัวไหนให้กดต่อปุ๊บไปที่นี่เห็นไหมเขาก็จะบอกครับ นะว่าเขา ฟังก์ชันหรือว่า method sqrt เนี่ยนะครับก็ จะคืน นะครับ รากที่2ค่าบวกนะกลับคืนมานะโดยมีกรณีพิเศษอย่างอื่นนะครับซึ่งแปลกๆนะก็ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดจริงๆก็ต้องค่อยๆอ่าน ก็อย่าลืมนะครับให้กด F1 นะก็จะได้ ชุดเอกสารอันนี้โผล่ขึ้นมาให้เราค้นหาได้ เราจะค้นหาตรงนี้เลยก็ได้นะครับอย่างเช่น sin อย่างเงี้ยนะกดได้เลยครับก็มาเลยเห็นไหมฮะกด Math จุด sin ก็จะได้รายละเอียดทันที ขอยกตัวอย่างปัญหาการหารากของสมการกำลังสองนะครับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0แบบนี้นะครับ เราได้รับค่า a ค่า b ค่า c มาและอยากจะหารากของสมการนี้คือหาค่า x ครับที่ทำให้สมการนี้เป็นจริง นะครับก็ มีสูตรมาตรฐานที่เรียนกันอาจจะตั้งแต่มัธยมนะครับก็คือ รากของสมการกำลังสองอันนี้นะครับก็เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a นะนี่ภายใต้เงื่อนไขว่า a ต้องไม่เป็น0นะครับแล้วถ้าต้องการรากจำนวนจริงก็จะต้อง b กำลังสองลบ 4ac เป็นค่าบวก หรือเท่ากับ0นะครับต้องไม่เป็นค่าติดลบ นะครับ คำถามก็คือถ้าเรารู้สูตรนี้แล้วนะครับเราจะแปลงสูตรนี้มาเป็น นิพจน์ ในภาษา Java ได้อย่างไร นะครับ ถ้าเราเขียนสูตรนี้ใหม่ทำนองแบบนี้ นะขอเขียนเฉพาะ รากตัวหนึ่งนะครับที่ตรงนี้เป็นบวกก็แล้วกัน นะจะเขียนอย่างไร นะครับอันนี้ก็จะเป็น ปัญหาอย่างหนึ่ง ก็เวลาเขียนเนี่ยนะครับก็ถ้าเราใส่วงเล็บครบจนครบหมดนะครับเราก็เริ่มใส่วงเล็บตรงนี้ใช่ไหมครับวงเล็บนี่นะแล้วก็หารด้วยส่วน 2a นะครับตรงนี้ก็ต้องหา คูณกันให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหมครับแล้วค่อยนำไปหารส่วนนี้ นะครับ ภายในก็ ลบ b นะลบ b ก็ทำก่อน นะครับ Math.sqrt อันนี้เราเรียนมาแล้วนะครับได้นำเสนอไปแล้วว่าสิ่งที่อยู่ในนี้เนี่ยนะครับเมื่ออยู่ภายใต้วงเล็บของ sqrt แบบนี้นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือรากที่2เราก็ใส่ตรงนี้ไปครับ b กำลังสอง นะครับแต่นี่ b กำลังสองคืออะไรล่ะครับ ก็เอาง่ายๆก็คือ b คูณ b นั่นเองนะครับแล้วก็ลบด้วย4คูณ a คูณ c นะครับ ภาระสำคัญก็คือเราต้องฝึกปฏิบัติในการแปลงสูตร นะครับมาเป็นนิพจน์ ในการคำนวณในภาษา Java บางครั้งเราจะเผลอนะครับนะอาจจะเขียนผิดก็ได้นะครับแต่ในกรณีเช่นนี้อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ อันนี้วงเล็บตรงนี้ถอดได้นะครับไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะติดลบนี่ทำก่อน นะครับ เราลบวงเล็บนี้จะได้ไหม นะครับดูกันใหม่นะครับอันนี้วงเล็บเดิมอยู่ที่นี่นะครับนะผมลบตรงนี้ทิ้งไปนะเป็นอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ผิดแน่เลยเพราะพอลบวงเล็บนี้ไปเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเขาจะทำหารนี่ก่อน นะก็คือหลังจากคำนวณตรงนี้แล้วก็จะนำมาหารกับตัวนี้ นะครับแล้วค่อยมาบวกกับลบ b อันนี้ซึ่งผิด นะเพราะจริงๆเราต้องการวงเล็บทั้งหมดนะครับแล้วหารด้วย 2a นะฮะคือ 2a เนี่ยเป็นส่วนของทั้งหมดนี้เลยนะครับ นะเพราะเขียนนี้ผิด หรือเราไปลบวงเล็บนี้ออก นะครับอันนี้ก็ผิดเหมือนกัน นะฮะเพราะอย่างนี้จะหมายความว่าเนื่องจากหารกับคูณเนี่ยนะครับมีลำดับความสำคัญเท่ากันนะเขาก็จะทำตัวซ้ายก่อนซึ่งคือหารนั่นก็หมายความว่า คำนวณตรงนี้เสร็จแล้วในวงเล็บ ก็นำผลลัพธ์มาหารด้วย2นะครับแล้วค่อยเอาผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ยมาคูณด้วย a อย่างนี้ก็จะกลายเป็นว่า a เนี่ยเปรียบเสมือน a ตัวนี้นะครับอยู่ข้างบนมาคูณตรงนี้ ต้องระวังนะครับ เรื่องของการแปลงสูตร มาเป็นนิพจน์ทางคณิตศาสตร์ นะต้องเขียนให้ถูกนะเข้าใจลำดับของตัวดำเนินการต่างๆนะครับแล้วก็แปลงให้ถูกต้อง ไม่มั่นใจอะไรนะครับใส่วงเล็บครอบลงไปก่อนครับแล้วเราจะได้มั่นใจว่าทำอะไรก่อนอะไรหลังจริงๆก็สรุปว่าบรรทัดนี้ก็ ผิดนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเขียนโปรแกรมเพื่อหา รากของสมการกำลังสองกันครับ ก็มาเริ่มเขียนครับเราก็สร้างคลาสนะให้ชื่อว่า quadratic root นะครับ ผมสร้างนะครับเขียนชื่อ เขียนคอมเมนต์ไว้หน่อยนึงนะครับ โปรแกรมหา รากที่2ของ นะสมการ กำลังสอง นะครับตัวแปรเดียว นะครับ a x กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0ครับ นะครับโปรแกรมนี้ก็จะมีการรับค่า3ค่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเตรียมตัวอ่านจากแป้นพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ ตั้งชื่อไว้ว่าตัวแปลว่า kb นะหลังจากนั้นก็ แสดง เราจะแสดงคำว่า a คำว่า b คำว่า c นะ ขอปริ้นเฉยๆนะครับจะได้อยู่บรรทัดเดียวกัน นะ แสดง a เสร็จปั๊บก็รอรับเพื่อเก็บเข้าไปในค่า a นะครับก็เข้ามาเป็นจำนวนจริงนะ ครับแล้วก็ทำอีก2ครั้งสำหรับตัวแปร b กับตัวแปร c นะครับในนี้ก็เปลี่ยน b ทีหนึ่งนะครับ เปลี่ยน c อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมีเริ่มคำนวณหารากนะก็เป็นรากตัวที่1เท่ากับอะไรเอ่ย นะครับเอาละคำถามของเราก็คือ เรารู้ละว่าสูตรคือลบ b ว่าเราจะบวกนะครับบวกของ square root นะครับ square root ซึ่งยังไม่รู้จะเขียนไงเนี่ยนะครับนะ ของ b กำลังสอง นะลบ cac นะครับ แต่ cac ก็ไม่ควรจะเขียนอย่างนี้นะครับคุณจะเขียน4คูณ a คูณ c นะครับ นะ ทีนี้ square root ทำยังไงเอาข้าง ต่อก่อนนะครับส่วนด้วย 2a นะครับก็ห้ามเขียนงี้อีกนะครับก็ต้อง 2a นะครับแล้วก็ห้ามเขียนงี้อีกนะครับเพราะว่าเขาจะ ทำหารใช่ไหมครับ ก่อนคูณนะครับก็จะเป็นการหาร2นะหาร2ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาคูณ a เงี้ยผิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องส่วนด้วย 2a แบบนี้ นะและอย่างนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ย การหารตัวนี้เนี่ยนะครับจะกระทำกับชุดนี้เท่านั้น นะเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นลบ b บวกด้วย ตัวนี้นะแต่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยต้องการทั้งชุดนี้นะครับหารด้วย 2a นะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่วงเล็บครอบไปอีกทีหนึ่ง sqr โทษทีฮะ sqrt นะครับแต่เพื่อนนี่เป็นบริการของ class Math นะครับก็ต้องเขียนให้ครบนะอันนี้อ่านว่า จะขอใช้บริการของ class Math นะที่ชื่อว่า sqrt นะครับแล้วก็ส่งสิ่งที่อยู่ในวงเล็บไปให้เขาหารากที่2กลับมาแล้วเราก็มาใช้งาน นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้รากตัวที่1ละนะครับต่อไปก็เป็นรากตัวที่2นะครับรากตัวที่2นะครับก็ต่างกันแค่ตรงนี้เท่านั้นเองนะฮะอันนึงบวกอันนึงลบนะอันนึงลบนะครับหลังจากนั้นทำเสร็จปั๊บเราก็แสดงผล นะครับก็ราก ของ นะสมการ คือ นะครับ นะเราใช้ปริ้นเฉยๆก็แล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะได้พิมพ์ต่อไปครับนะก็ขอพิมพ์อีกสักบรรทัดหนึ่งก็แล้วกันนะจะได้แยกจากกัน นะครับรากตัวที่1 R1 นะครับแล้วต่อด้วย คำว่า และ นะครับ R2 โอเคนะครับ ตรงนี้เราเติม blank ไว้เล็กน้อยนะครับจะได้เว้นระยะนะนิดหน่อยนะครับระหว่างรากที่1กับรากที่2อันนี้ก็คือการเอาค่าของจำนวนจริงนะครับแปลงเป็นสตริงแล้วต่อกับคำว่าและแล้วก็ต่อกับคำว่า R1 นะครับ โดยเราแสดงคำนี้ก่อนนะโดยไม่ขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็แสดงนี้ต่อมาอีกทีหนึ่งแล้วก็มันขึ้นบรรทัดใหม่นะครับลองสั่งทำงานดูครับ นะครับก็แปลก่อนนะครับ เอ้ยผิด เอาอันนี้ผิดแบบพื้นฐานเลยนะครับ นะก็ลืมใส่ semicolon นะครับนะเป็นการผิดที่เกิดขึ้นบ่อยมากนะครับโอเคครับ ลองรันใหม่ครับ สั่งใหม่นะครับอีกครั้งหนึ่ง ปุ๊บ เราจะใส่ข้อมูลอะไรดีครับ จะใส่อะไรดีนะฮะก็ ลองคำนวณดูครับ โอเคนะครับ ลองตั้งโจทย์มาเล่นๆสักอันหนึ่งก่อนนะครับเอา x ลบ1นะครับกับ x ลบ3ก็แล้วกันนะครับเอาบวก3ก็ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เราตั้งสมการนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะได้ราก2ค่านะครับรากค่าหนึ่งเป็น1นะครับอีกค่าหนึ่งเป็นลบ3โอเคนะครับแต่สิ่งที่ต้องส่งไปก็คือ x กำลัง2นะครับ บวก 3x ลบ x แล้วก็ลบ3เท่ากับ0นะครับซึ่งก็จะได้ x กำลัง2บวก 2x ลบ3เท่ากับ0เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องส่งไปก็คือ1 2ลบ3นะครับ1 2ลบ3นะครับ เราจะได้ผลลัพธ์กลับมาคือ นะ1กับลบ3นะครับโอเคครับ1 2ลบ3นะครับเริ่มใส่ใหม่นะครับ1นะครับ2ลบ3ได้ผลลัพธ์กลับมาคือ1กับลบ3ก็ถูกต้อง เราเห็นอย่างนี้ปั๊บนะครับก็ไม่มีอะไรผิดพลาดตอนนี้เรามาดูนะครับเรามาดูที่โปรแกรมที่เราเขียนนะเราอาจจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับเพราะเราเห็นความซ้ำซ้อนของการใช้การคำนวณนะครับนิพจน์บนนะครับกับนิพจน์ล่างนะสองนิพจน์เนี้ยนะครับนิพจน์บนกับนิพจน์ล่างเนี่ยนะครับมีส่วนซ้ำซ้อนกันเยอะเลยเยอะมากนะครับต่างกันแค่เครื่องหมายเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นจะขอคำนวณในนี้อันนี้คำนวณซ้ำซ้อนนะครับขอคำนวณ พักเก็บไว้ในตัวแปร นะครับอันนี้จะเป็นเทคนิคทั่วๆไปคือเรานำเสนอตัวแปรเสริมเข้ามาสักตัวหนึ่งนะครับ ทำการคำนวณนะขอตัดนี้ไว้ที่นี่นะครับแล้วก็มาใส่ที่นี่แทน t เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นชุดนี้ก็เหมือนกันอีกนะครับเราก็ตัดทิ้งเล่าตัว t มาใส่นะนั่นก็เป็นการคำนวณค่านี้นะเก็บใส่ตัวแปรแล้วนำค่าในตัวแปรมาใช้อีกทีในอนาคต นะครับก็นอกจากจะเป็นการประหยัดเวลาในการคำนวณนะครับก็ยังเป็นการทำให้ เขียนโปรแกรมให้รู้สึกว่าได้ใช้ตัวแปรเป็นที่พักข้อมูลนะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้หลายๆครั้งด้วยนะครับ โอเคนะครับลองสั่งครั้งหนึ่งนะครับ รัน นะ โอเคครับคราวนี้เอาค่าที่มันซับซ้อนลงเล็กน้อยนะครับ ยุ่งขึ้นนิดหน่อยนึงนะครับตัวอย่างเช่นเอาอะไรดีฮะ อย่างเช่นเอา x เอา 2x แล้วกันครับ 2x ลบ3นะครับ 2x ลบ3นะกับ x บวก1อย่างนี้นะครับนะเท่ากับ0นะครับซึ่งก็จะได้รากเป็น 1.5 นะครับกับลบ1นะครับ มันจะเป็น 2x กำลัง2นะครับบวก 2x ลบ 3x แล้วก็ลบ3เท่ากับ0นะครับซึ่งจะได้ค่าเป็น 2x กำลัง2ลบ x นะครับแล้วก็ลบ3เท่ากับ0นะเพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์ที่จะส่งไปก็คือ2ลบ1ลบ3นะครับ2ลบ1ลบ3ได้ผลลัพธ์กลับมาเป็น 1.5 กับลบ1นะครับ2ลบ1ลบ3นะครับ ก็2ลบ1ลบ3นะได้ผลลัพธ์กลับมาเป็น 1.5 กับลบ1